ฮัมมัมสปา ศิลปะการอาบน้ำแนวอาหรับโบราณ ที่เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่ดีที่สุด การพักผ่อนที่ปรนนิบัติความงาม ก่อนเข้าร่วมฉลองวันสำคัญประจำปีต่างๆ ของชาวโมร็อกโก และคุณหมิว Assistant Spa Manager เธอจะเป็นผู้แนะนำประสบการณ์โมร็อกโก moment นี้ให้กับ 7th Heaven ครับ
สวัสดีค่ะคุณก้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เชอราซาฮามัมแอนด์สปานะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ
อันนี้อร่อยจังเลยครับ ไม่ทราบคืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นชามิ้นท์ของโมร็อกโกค่ะส่วนผสมก็มาจากใบมิ้นท์ของโมร็อกโกแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ
ครับ
เราจะมีการเสิร์ฟก่อนที่คุณก้องจะเข้าฮัมมัมนะคะจะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
ครับ ครับ เชอราศาสตร์
ใช่ค่ะเชอราศาสตร์ในความหมายก็คือ1,001ราตรีนะคะหรือว่าการสัมผัสประสบการณ์ในแบบอาหรับโบราณของโมร็อกโกค่ะ
ครับ ครับ
โดยเราจะเน้นให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายนะคะทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
ครับฮัมมัมคืออะไรครับ
ค่ะ ฮัมมัมอันนี้ก็คือเป็นต้นตำรับมาจากประเทศตุรกีนะคะ
ครับ
ฮัมมัมก็คือถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ใช้ในการพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะในการผ่อนคลายด้วยการอบไอน้ำขัดตัวแล้วก็คลายความเมื่อยล้าด้วยทรีทเมนต์ต่างๆแล้วก็จบท้ายด้วยการดื่มชามิ้นท์อุ่นๆค่ะ
ครับ พอมาเป็นสปาในรูปแบบของ villa maroc อันนี้คืออะไรครับ
สปาในรูปแบบของ villa maroc ก็คือจะเป็นสปาในแบบโมร็อกโกนะคะก็คือเราจะเริ่มต้นความงามด้วยห้องด้านในนะคะเป็นห้องโถงก็คือเป็นห้องอบไอน้ำขนาดใหญ่นะคะ
ครับ ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะ คุณก้องเชิญเข้าห้องฮัมมัมค่ะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องฮัมมัมนะคะหรือว่าเป็นโรงอาบน้ำในแบบสไตล์โมร็อกโกนะคะภายในห้องนะคะจะมีแสงไฟเรืองรองนะคะส่องประดับมาจากโคมสูงนะคะและในห้องของเราก็จะประดับประดาด้วยโคมไฟนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็อบอุ่นในขณะที่ลูกค้าเข้าอบตัวในนี้ค่ะ
ครับโอ้ในฮัมมัมนี่มืดเล็กน้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนเข้านี่ลูกค้าจะรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นนะคะเพราะว่าด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำร้อนนะคะและบ่อน้ำเย็นซึ่งมีน้ำไหลตรงจากกำแพงลงมานะคะ
ครับ ครับ
ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทั้งจิตใจและก็ร่างกายในขณะที่เข้านั่งอบตัวและขัดตัวในนี้ค่ะ
ครับ เราเข้ามาทำอะไรในนี้กันบ้างนะครับ
ก็ในนี้ขั้นตอนแรกนะคะลูกค้าจะเข้ามาอบหรือขัดตัวนะคะที่เรียกว่า gommage นะคะหลังจากนั้นก็คือ therapist จะเข้ามาขัดตัวด้วยสบู่ด นะคะ ซึ่งมาจากน้ำมันมะกอกนะคะตัวนี้แล้ว
อ๋อสบู่ดำอันนี้มาจากน้ำมันมะกอก
ใช่ค่ะ
หอมด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะขัดใช้กับถุงมือนะคะ ที่เป็นถุงมือพิเศษนะคะ เรียกว่าคิสมิทนะคะ จากประเทศโมร็อกโก
ความพิเศษของถุงมือคริสต์มิสอันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ แล้วก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะทำให้ผิวช่วยรับสารอาหารเข้าไปบำรุงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ถุงมือเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำจากอะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นถุงมือชนิดพิเศษจากประเทศโมร็อกโกค่ะ เรียกว่าคีสมิธค่ะ
ครับ
จะเป็นสารสังเคราะห์พิเศษค่ะ ที่จะผลิตขึ้นมาในประเทศโมร็อกโกค่ะ
โอเคหลังจากนั้น
หลังจากนั้นนะคะก็จะจบท้ายด้วยการทำสปาทรีทเมนต์นะคะ อาทิเช่นการฉีดสเปรย์ดอกกุหลาบตรงนี้นะคะ จะเรียกความสดชื่นนะคะ จะฉีดพรมไปทั่วร่างกายทำให้รู้สึกสดชื่นค่ะ
ตัวผมก็จะมีกลิ่นกุหลาบ
ใช่ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะจบด้วยการนวดน้ำมันนะคะ เพื่อทำให้ผิวรับสารอาหารเข้าไปบำรุง แล้วก็สร้างความบำรุงให้กับร่างกายและจิตใจค่ะ
ครับผม
หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการเสิร์ฟชามิ้นท์อุ่นๆค่ะ หลังจากที่ลูกค้าทำทรีทเมนต์เสร็จค่ะ ในแบบสมัยโบราณก็คือจะเป็นประวัติที่เริ่มต้นมาจากตุรกี เขาจะมาทำเป็นอาทิตย์ละครั้ง หรือว่ามาทำก่อนไปร่วมงานเทศกาลวันหยุดต่างๆนะคะ
ครับเป็นเหมือนเทศกาลพิเศษที่ทำให้ตัวเองดูเปล่งปลั่ง
ใช่ค่ะ
สดใสขึ้น
ค่ะ อย่างอาทิเช่นเทศกาลวันเกิดวันแต่งงาน หรือว่าเทศกาลสังสรรค์ต่างๆทำให้ลูกค้าดูสดใสตลอดเรือนร่างอะค่ะ ก่อนที่จะไปร่วมพิธีต่างๆค่ะ
ครับตอนนี้ถ้าอยากสดใสก็ต้องมาที่ปราณบุรีและ villa maroc
คาซาบลังกาเมืองท่าอันแสนโรแมนติก กับปราณบุรีบีชปาร์ตี้บาร์บีคิวรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงหน้าครับ